ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังทุกท่าน บทอ่านจากหนังสือฮักกัย พระองค์จะบอกว่า จงทำงานเถิดเพราะเราอยู่กับเจ้าตามสัญญาซึ่งเราได้ทำให้กับเจ้า เมื่อเจ้าทั้งหลายออกจากประเทศอียิปต์จิตของเราอยู่ท่ามกลางเจ้าอย่ากลัวเลย ที่พูดอย่างนี้ในเวลานี้ก็เนื่องจากว่าชาวยิวที่กลับมามองดู แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยพังทลายหมด พวกข้าศึกที่มาชนะเมื่อไหร่ก็กอบโกยทุกอย่าง ฉะนั้นก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเขาก็เลยท้อแท้ใจพระบิดาเจ้าก็เลยบอกจงเริ่มต้นเถิดเพราะว่าเราอยู่กับเจ้า เนี่ย และอย่ากลัว บางทีในชีวิตของเราก็เหมือนกันพี่น้อง เราอาจจะเจอปัญหาไม่ใช่แต่ฝ่ายกาย อย่างเดียวแต่บางทีก็ฝ่ายจิตเนี่ย มันเริ่มต้นยาก มีปัญหาบางทีเรื่องครอบครัวบางทีเรื่องในครอบครัว บางทีเรื่องในสังคมมองดูแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเพราะมันพังทลายไปเยอะ คุณงามความดีที่พวกเราเคย ตั้งใจว่าจะสร้างสมตอนนี้มันไม่มีกำลังใจจะทำพระบิดาเจ้าก็บอกว่าอย่ากลัวเราอยู่กับเจ้าให้ทำหน้าที่ต่อไป อันนี้ต่างหากพี่น้องที่ทำให้คริสตชนของเรากลายเป็นเกลือเป็นแสงสว่างของโลก ไม่ใช่ในเวลาที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีแต่ ในทั้งในเวลาที่มีปัญหาจริงๆเราจะไม่ซ้ำเติมเหตุการณ์ให้มันเลวร้ายด้วยการไป ประโคมข่าวจะเป็นในหมู่บ้านหรือจะเป็นในครอบครัวเราจะไม่ต้องทำ ถ้าสังคมของเราจะเลวเนี่ย เราจะต้องนำส่วนหนึ่งของมันแน่นอน ถ้าเรากู้สถานการณ์ได้ก็ขอให้ทุกคนได้มีส่วนและมีความภูมิใจนะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ ก็ มีประชาชนที่ สงสัยว่าพระองค์เป็นใคร เขาก็ตอบว่าบ้างก็ว่าเป็นจอห์นผู้ทำพิธีล้างบ้างก็ว่าเป็นเอลียา บ้างก็ว่าเป็นประกาศกในอดีตซึ่งกลับคืนชีพ พระเยซูเจ้าถามเขาว่า ท่านลา ว่าเราเป็นใคร เปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระองค์ จึงทรงกำชับบรรดาศิษย์ไม่ให้พูดเรื่องนี้แก่ผู้ใด เวลาที่พระองค์มานั้นเป็นเวลาที่ชาวยิวกำลังรอแต่ไม่ใช่รอพระองค์ในรูปแบบนี้ ต้องการที่จะเห็นพระองค์มาในรูปแบบของอัศวินขี่ม้าขาว แม่ทัพหรือจอมกษัตริย์ ที่จะทำให้ประเทศยิวของเขาเป็นนัมเบอร์วัน คือเก่งทุกเรื่องรวยทุกอย่างมีความสุขทุกอย่าง ฉะนั้นเมื่อเขาคาดคอยที่จะเห็นพระผู้ไถ่ เป็นพระเอกในเรื่องของความสุข ของเกียรติยศเนี่ยแต่องค์พระเยซูเจ้ากลับมาเกิดเป็นเด็กเล็กๆที่เบธเลเฮม เดินต๊อกต่อยแต่ละวันอยู่ที่ประเทศ อิสราเอลเตะฝุ่นพร้อมกับชาวบ้านเนี่ยกินกลางดินนอนกลางทรายอย่างเงี้ย ไม่มีใคร มองและอิจฉาพระองค์เลยว่าโอ้พระองค์เนี่ยดีเกิดมาสบายแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีมองไม่เห็นเลย นี่ต่างหากที่ทำให้พระเยซูเจ้ารู้สึก ต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมชาวบ้านให้มองอีกรูปแบบหนึ่งว่าพระอาณาจักรของพระองค์นั้นเป็นพระอาณาจักรฝ่ายจิต ไม่ใช่อาณาจักรแบบโลกโลกเกียรติยศชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าความมีหน้ามีตาไม่ใช่ แล้วก็การที่พระองค์มานั้นพระองค์ สวมมงกุฎหนามไม่ใช่สวมมงกุฎทอง แต่กว่าจะอธิบายให้ชาวบ้านฟังได้นั้นพระองค์ก็ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้อง ถ้าเรา ยอมรับพระเยซูเจ้าของเรา ว่าพระองค์ มาทนทรมานเพื่อพวกเรา โดยที่ไม่เอาเกียรติอะไรเลยเนี่ย บางทีเราก็จะต้องมาบอกว่าแล้วฉันทำไมฉันถึงบ้าเกียรติยศ บางทีคนอื่นดูถูกเราเนี่ยแทนที่เราจะบอกว่าสมน้ำหน้าเราก็บอกว่าไม่ได้นะพูดอย่างนี้พูดใหม่ได้ บางทีเป็นนักการเมืองก็ไปด่ากันแบบโอ้โหหมูหมูหมาหมาเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองนั้นบางทีไม่มีเกียรติเลย ก็เลยต้องทำให้คนอื่นไม่มีเกียรติด้วย เอาละในเรื่องนี้ พวกเราจึงมองพระเยซูเจ้า เป็นอุดมการณ์ของเรา ฉะนั้นการที่ ถ้าวันหนึ่ง เราไปพบพระเยซูเจ้าใส่มงกุฎทองนั้นน่ะ ก็คงจะไม่ใช่ละมั้ง เพราะพระองค์บอกกับทุกคนว่า มงกุฎเราเป็นมงกุฎหนาม เพื่อไถ่บาปพวกเธอนั่นเอง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์